ดอกใหญ่แท้สติ๊ก นึกว่าหน่วยมะพร้าว
โอ้ย มันคือดอกใหญ่แท้บ่าวเคน
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พาพี่น้องมาหาเห็ดอีกแล้ว พากันมาสำรวจหมายใหม่ บ่เคยมาเลยพี่น้องหมายนี้ แต่เห็นต้นไม้เป็นตาเห็ดออก ก็เลยพากันมาแวะเบิ่ง พาพี่น้องมาลุ้นนำกันเลย มาสำรวจหมายใหม่นำกัน มาเบิ่งสิมีเห็ดให้เราออก สิได้เป็นหมายลับอีกหนึ่งหมายของเราอยู่บ่ เพราะว่ามันสวยดีพี่น้อง ต้นไม้ ต้นตะเคียน ต้นยางนาเพิ่นหลาย ก็เลยพากันแวะเบิ่ง ก็บ่กว้างปานใดเนาะสติ๊กเนาะ พื้นที่แค่นี้เอง กว้างปานใด ร่มรื่นดี แต่เราต้องมาลุ้น สิมีเห็ดให้เราเก็บอยู่บ่ ไผสิหมาน ไผสิแหกหมายใหม่หมายนี้ เป็นตาเห็ดออกอยู่บ่ซะ คือบ่เห็นมีทีท่าว่าเห็ดสิออกเลย ชุ่มๆ เหมือนกัน เพราะว่าฝนเพิ่นก็เริ่มตกพร้อมกัน ระวังมะพร้าวหล่นใส่หัวเด้อ ต้นมะพร้าวหลายอยู่
มีบ่
<laughs> บ่กว้างเนาะ พากันลุ้นกันไปนำกันเลยเนาะ
เห็นแล้ว
ใส โอ้ นี่เหลืองๆ
บานหมดเลย
มันบ่เคยมาเด้ซะ ยังว่าจะบอกพี่น้องอยู่ว่ามันบ่กว้าง ลุ้นไปนำกันเลย ไหน ป๊าด อุ้ย
นี่ๆ
เต็มเลยสาวติ๊ก
เสียงดังเด้อ
เผื่อมีหมาบอก
แม่น
มาออกมาไล่เต็มแล้ว โอ้ พุ่นน่ะ
สองดอก
บานหมดเลยนี่สาวติ๊ก พุ่นน่ะ ป๊าด พุ่นน่ะ
เดี๋ยวๆ สาวติ๊กจะมาแล้ว
เหลืองเต็มเลย โอ้
อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง มันมีหมาแถวนี้ มันงานเข้า มันเห่ามันหยังแบบ มันมีบ้านคนตรงนี้
มีต้นไม้ก็ยังขึ้นอยู่ ตัวตูมตัวบานนั่นแหละเนาะ
แม่นดูดิ โอ้ยเดี๋ยวค่อยเปิดให้พี่น้องเบิ่งเก็บไปนี่ก่อน
เก็บไล่ไปก่อน มีหน่อยมีหลายซ้ำใด
ป๊าด หมายใหม่ใช้ไรกว่าเดิมกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้อง เช้าวันที่25บอกเขาเคนด้วยนี่
แม่นจ้ะ
ว้าย
ตูมก่อน
เต็มเลย
เก็บเลย หลายครับ แต่พวกล้วนๆเลยที่นี่พอเดินเข้ามามาเจอเห็ดอย่างเลยสติ
แม่นจ้ะ
มาเจอเห็ดดินเห็ดดอนเห็ดอย่างเลย โอ้แสดงว่าปีนี้เขาได้หมายใหม่เพิ่มอีกหนึ่งหมายได้นี่
แม่น พี่น้องคนใต้เพิ่นบ่กินเด้อจ้ะเห็ดชนิดนี้
เพิ่นเรียกเห็ดไข่เป็ดไข่ไก่เนาะ
จ้ากินเป็นบางคนเนาะ
กินเป็นบางคน
แต่ส่วนมากเพิ่นบ่กินเพราะว่าจากหมายลับของเฮาค่ะเพิ่นเห็นแต่ที่เห็นแต่ละปีเพิ่นเหยียบทิ่ม
เตะทิม
ถ้าสาวติ๊กบอกไปเก็บมันก็คือเน่าทิ่มเลย แยกดอก
โอ้ ย ขนาด เอาทางไหนก็สติ๊ก
ไปดอกตูมต้น
ดอกตูมก่อนเนาะ เบิ่งดูดอกตูม หมู่นี่
ดูดิ
เงารถก็สีดังๆเห็น
โอ้
เรื่องนี้หลายคุณเนาะ
ลามไปดิ เก็บ
โต
กดไลค์กดแชร์รัวๆพุ่นพุ่นพุ่น
นี่สติ๊ก นี่หมู่นี่
ป๊าดพี่น้อง ว้ายตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ย
หมายใหม่เนาะพอดีใจขนาดพอดี ดอกเพิ่นเป็นสีเหลืองเลยเนาะ
เก็บได้ จ้า
แต่ดอกไม้ ก่อนหน้านั้นอีกหมายหนึ่งอ่ะเป็นสีส้มเนาะ
ในสวนปาล์ม
ออกสีส้มๆ
มันฝังลึกขนาดเลยบ่เคน
ยินดีแสดงว่า บ่ผิดหวังเนาะ
เฝ้าเก็บน้ำยุงขนาดเลย พี่
ไปที่ก่อน
บ่ฮุกจ้ะแนมเห็นได้เลย เนาะ
นี่
บ่ต้องเขี่ยใบตอง
ธรรมชาติเด้อพี่น้อง พวกสติ๊กเป็นหัวเหลืองๆโผล่อยู่
โอ้ยลามไปไปนี่ก่อน
ไปที่กันบะ จะไปทางไหนก่อน
ไปนี่ก่อนนี่นี่นี่
ดอกบาน
โอเค ลงเหยียบเลย
โอ้ เดินจังได๋ ได้เบิด สาวติ๊กจะมาเก็บดอกบานก่อนก็ได้ มาเก็บไล่ลงไปเลยก็ได้จ้ะ
อันนี้เป็นสีส้มแป๊ด
แสดงว่าออกหลายรุ่นเนาะ
แม่น
มีทั้งตูมทั้งบาน เก็บเห็ดรัวๆ เห็ดฝนใหม่
พี่น้องกดไลค์รัวๆ เด้อจ้า ดอกบานเลย ถุงเท้าเฮาก็บ่เอาเนาะ ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่ซะ ให้ปลวกไว้กินซะ แต่พี่น้องว่ามันบ่เกี่ยวกับไอ้นี่ดอก มันสเปอร์มันหล่นลงแล้วพี่น้อง สเปอร์หรือสปอร์เนาะบัดนี้
นั่นแหละ สปอร์ปะ
สปอร์เนาะ สเปอร์นี่คือน้ำเชื้อ เถิบมา มาถ่ายใกล้ๆ
ไปเรื่อยๆ
จ้ะ
ออกหลายคัก
โรยแล้วก็มี
โรยแล้วก็มีเนาะ ดอกใหญ่ ดอกก็ใหญ่เลย
ใหญ่มาก
หมานเห็ดระโงกขนาดช่วงนี้
มันติดอยู่นี่
ติดฮาก
ติดรากไม้
ป่าเด้อ เหลืองเต็มตะกร้า ไป ลุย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  โอ้ หมู่ใหญ่อยู่เนาะ สาวติ๊กเนาะ
เอานี่ก็เอานี่
หมู่ใหญ่มาก
แก้มเต็มตะกร้าอยู่หมู่เดียวนี่ ป่านี่เด้อ
หมู่ใหญ่มาก หมู่ใหญ่มาก
เอาเลยเนาะ เป็นไข่เลย
จ้า
เอา
ตัวที่ยังบ่พ้นดินพุ่นเลย เอามาเขี่ย
ยึบ ขึ้นมา ขึ้นมา นะเบิ่งซอยกันดิ
ช่วยกันบัดนี้ป้าเท่าหมู่นี่ ตั้งหลาย
ป่ายังกว้างจะเดินหาอีกก็
เดินหาอีกก่อนสติ๊กลุยลุย ดอกใหญ่แท้สติ๊ก นึกว่าหน่วยมะพร้าว
โอ้ย มันคือดอกใหญ่แค่บอกคุณ
ที่สั่งว่าข้างในแท้
คุณนะ คุณนะ
น่ะ
โอ้ยมีเต็มตะกร้า เก็บไว้เด้อ
เห็นจ้ะ อ๋อทุกขา ใหญ่อีหลี
ดอกเดียวเต็มตะกร้า ฮักขา
ขาเขาแขนเด็กน้อยนี่
จะว่ากันเด้อพี่น้องแบบนี้มัน เลยเลยเด้อ
มันโรยแล้วจ้า
โอ้ย บงกือกินขาเลย ตกข้างทาง ไปโอเค
ป่าเกือบเต็มพูดนะ
โอ้ย
หมูตัวหน้าสติ๊ก
เต็มเลย
ไปไปไป ไปคลิป
มี
มีอีกไหม บ่มีไป หมูนี่พี่น้อง
หมูบักใหญ่นี่จ้ะ
หมูใหญ่
เก็บเลยเด้อ เอาเด้อบ่เคนเด้อ
โอ้หมูเคกิน โอ้หอยทากจะกิน
ย่านหมาพี่น้องบ่ย่านหยังดอก
บานแน่ตูมแน่เนาะ เป็นตะกร้าคัก โอ้ เกือบแล้วไปหาต่ออีกพื้นที่ยังอีกกว้างอยู่ครับ เราสิไล่ลงไปทางนี้ อ๋อ เจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง
แต่ดอกงามๆ
เหลืองเออเลย ระโงกเหลืองของแท้ อ๋อ ตัวหนักอันครึ่งตะกร้า
กิ้งกือก็พอกิ้งกือ เขียนเลือกตะกร้า
อ๋อ สาวติ๊กนี่ สาวเคนเพิ่งเห็น ขนาดพี่น้อง เหลืองเต็มเลย อ๋อ หมู่นี่
ลามไปปุ๊บ ดินระเบิด
โอ้
ดินระเบิด
ลูกปลามีแต่ตัวสวยๆ ปะนี้
<laughs> เลือกลูก โอ้ มันฟังมันฟัง โอเค
บ่พ้นเนาะ ถ้าใครยังสิออกอีกได้นี่สาวติ๊ก
ออก มือใหม่เข้ามาเบิ่ง มันอยู่ใต้ดิน
เพราะว่าเพิ่นออกชุดแรกเลยได้นี่ ได้ฝนบ่งามแท้
จักตูมจักบานพี่น้องเอ้ย
จักตูมจักบาน
เรียงบ่ถืกแล้ว แยกบ่ได้
นะ ระโงกล้วนๆ โอ้ย เปิดให้เจออีกแล้วเนี่ย
โอ้โห ตูมดอกฮะ โอเค ตะกร้า
จะใช้คำว่าอย่างดีพี่น้อง เจอแบบนี้
บ่ได้ปลูกเด้อ
<laughs> น้องสิว่าเห็ดปลูกอีกแล้วเนาะ ออกหลายปานนี้ สภาพหมายใหม่ของเรา เป็นป่าแบบนี้เลยครับ ออกหลายครับ ไปสำรวจหาเดินลงไปเรื่อยๆ ครับ
ไปขึ้น ไปขึ้น
ลามอีกแล้วตรงนี้
เห็นแล้วสาม หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย หลาย
มันเมยดี
โอ้ย เต็มตะกร้าอีหลีด้วยนี่
เต็มแล้ว
แชร์รัวๆ พี่น้อง ออนซอนนำเนี่ยบ่ บ้านเฮาน่ะบ่ได้เด้แบบนี้ฮะ ป่าแตกนี่บ่
เป็นดอก ดอกเดียว
ดอกเดียว สาวติ๊กหายอมอย่างหนึ่งอยู่เนี่ย รากไม้ นี่ อย่ามันเอาไปล้างเอา ขึ้นมา เกาะถุงผ้าไว้อยู่ มีเท่านี้บ่
มีเท่านี้บ่ ไปสำรวจต่อ หันซ้ายหันขวาก็เจอแท้ๆ เห็ดนี่เนาะ
ป่าก็บ่ได้กว้างมากมายเด้ แต่ว่ามันเยอะมาก คุณเดิน ที่ดอกงาม
ๆ มีดอกงามๆ ไปซ่อน เห็นแล้ว
สอดส่องสายตาก็ๆ
รอบ
ไป ยังบ่เจอจ้ะ
พากันเดินสะใจขนาดพี่น้อง หมายข้างหลังเรา เป็นป่าอยู่แบบนี้ นี่ผลงาน
เหลืออีกน้อยนึงเต็มตะกร้า
ลึก
เหลือเชื่อ
หนักแน่นขนาดเลย
สาวติ๊กจนได้อุ้มเอา
<laughs>
ย่านตะกร้าหูมันขาด ย่านหูมันหลุด
บ่ผิดหวังหมายใหม่ของเรา เป็นหมายลับอีกหนึ่งหมายเนาะ
จ้า
นี่หมายลับปีแรก
โชคดีสุดๆ ที่มาเจอหมายลับ
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางดลบันดาลให้มาเห็นนะบ่าวเคนเนาะ
มาเห็นแล้วก็เลยพากันแวะลงมาเบิ่ง
จ้า
มาครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า